สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ร้านกาแฟสวนคุณปู่นะครับ บนดอยผาหมีที่แม่สายออกจากพรุงพรังสักนิดนึง แบก อุปกรณ์บันทึกภาพมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านกาแฟสวนคุณปู่ที่ดอยผาหมีนะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็ขึ้นมาพักผ่อนสักนิดหนึ่ง มากับทางบ้านนะครับ ก็เลยได้อัดคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วยในวันนี้ สำหรับสวนคุณปู่ก็อยู่ที่ในหมู่บ้านผาหมีนะครับ ไม่ไกลจาก ตัวอำเภอแม่สายเท่าไหร่ ระยะทางก็จากบ้านผมมาหรือตัวอำเภอมาแม่สายมาก็ประมาณไม่ไม่น่าเกิน หกเจ็ด โล นะครับ สำหรับวิวที่นี่ก็ถือว่าสวยงาม ส่วนร้านกาแฟเหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆที่ผมเคยบันทึกมาก็มีเยอะแยะ หลายร้านเลือกเอาตามสบาย แต่ละร้านก็จะมี วิวเฉพาะตัวนะครับ แตกต่างกันไปว่าจะอยู่ตรงส่วนไหนของบนดอยนะครับสำหรับตรงนี้ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองชมชมกันนะครับ ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับสวนคุณปู่ เป็นไงครับวิวทิวทัศน์สวยประทับใจ ช่วงนี้เมื่อกี้ตอนนี้ผมมาถึงก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีก็สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าครึ่งโดยประมาณ ผู้คนก็มีปราปรายนะครับในช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เว้นระยะนะครับ หมั่นล้างมือ บ่อยๆ ใส่แมส แล้วก็เว้นระยะนี่เว้นระยะอยู่ละคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ก็ฉาบฉวยมาเก็บรูป ไปฝากทุกคนเนื่องจากไม่ได้ ทำคอนเทนต์เลยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาและอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ไปไหนฝนตกด้วยเดี๋ยวเอาไว้พบกัน คลิปต่อไปนะครับว่าผมจะไปไหนก็ลองตามๆไปดูอาจจะมีสัพเพเฮระนะครับ โอเคครับ คลิปนี้พบกันแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ